สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรุงซิ่งวิ่งอ้อย มามือนี้มาเบิ่งเจ้ายักษ์ จะว่ายักษ์เขียวกับบ่แมน เจ้ายักษ์ฟ้าครับกับ อ่าตัวนิวโฮแลนด์ เจ็ดพันหกร้อยสิบเอ็ดโทโบ เมืองเลยรวมช่าง โอ้โหบอดี้ยางนาเนี่ย ไม่เห็นครับไม่เห็นครับแต่ว่าใหญ่ๆครับ ไถเกียร์ เกียร์สองเลยเลยครับ เอฟ ซี
ค่าค่าค่าโอ้นี้แบบ เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เปลี่ยนกูเลย ไม่เสียเงินก่อนนะ วันนี้วันนี้มันแกติดต่อ
มาครับ เอฟ ซี มาเบิ่งบนโสกันเนี่ยรุ่นเกียร์กี้
ตัวนี้คักเนาะ
ต้องเคลียร์ครับต้องเคลียร์
ใบ จะมีมีนะสุดท้ายให้ไปเจอแพะไปเด้
นะถามขายกันแล้วมัน
สองใบ แพะเด้ ไม่ได้ใบเก้าหนึ่ง
ไถเกียร์สองเลยครับ
ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไถพาฝนเลย
ว่าเขาเปลี่ยนไหมเขาเปลี่ยนเพียงกับเขาเปลี่ยนเหมือนนาเขาได้ยังแค่
เมื่อไงขนาดใน ขนาดผ่านหกครับ เอฟซีเบิ้งล่อง
เอาแพ้อีแพ้อีนี่แพ้แท้เด้
ถือว่าเขาเขาดีครับตั้งตั้งผ่านถืออยู่
ว่าแตกก็ยังพอดีเลยหลายยัง แล้วทีหลัง
ว่าที่ตามก็ได้ประการเรียน
ไปเบิ้งไง ไปเบิ้งจากของใน YouTube ได้ว่ามันเลี้ยวได้เลย
บ่
<laughs>
เมียคนไรเห็นก่อนอ่ะ
อ่าแต่ว่า YouTube นี่สิบ่ค่อยเห็นหรอกกันบ่พิมพ์เข้าไป
แพ้นะ
แต่ซี ซีสูบครับซีสูบ เกียร์ เกียร์จะเป็นอ่า คือฟอร์ดฟอร์ดตัวเก่าครับฟอร์ดตัวเก่า ไม่ได้เป็นอ่าเกียร์ทัชเชิญคือคูโบต้า ยังคงอ่า รูปลักษณ์ body เก่าเขาเรียกเขาเกียร์แบบ อ๋อ โลโก้ของเขาครับโลโก้ของเขา ควันนิ่งเลยควันนิ่งเลยบ่มีควันเลย
ไป
เทคนิค
ถอยหลัง
เอราวัณ
ตามเยอะ
โอ้โหเบิ่งบอกกระบอกตัวยกครับ
ถอยได้ละ ไป
บอกเอฟเลย ตัวนี้จะเป็นตัวจ้ำ จ้ำเบรกมั้งครับ จะมี control อยู่นะ มี control เป็น ระบบเบรกอาจจะเป็นเบรกมั้ง ตัวนี้เป็นตัว ตัว อ่าปาดดินครับเวลาดินเหนียวติดผาน แต่ปาดยังติดอยู่แต่ยังกลนอยู่เลย นะครับ ฝากช่องน้อยๆกรุงซิ่งวิ่งไวครับ ถ้าชอบชิ้นนี้กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไม่ใต้คลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ